วันนี้วันที่ 22 กรกฎาคม 2564 หลวงพ่อเทียม หลวงพ่อแดง โยมพี่ออด แล้วหลวงพ่อบุ้ม นั่งอยู่ที่รถไม่ได้มา นั่งอยู่ที่รถ รออยู่ที่รถ ไม่ได้เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ปราสาทหินพิมาย ก็ได้มาชื่นชมบารมีของบรรพบุรุษที่ได้ร่วมก่อร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์ วัดศาสนวัตถุโบราณที่หาดูได้ยาก เป็นมรดกของอีสานใต้ ปราสาทหินพิมาย อยู่ที่อำเภอปราสาท อำเภอพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา อันนี้ก็เป็นระเบียงโดยด้านรอบนอก หลวงพ่อเทียมถ่ายภาพเอาไหมเพ่ หลวงพ่อแดง เอาภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นปราสาทจตุรมุขจตุรทิศนะครับ ดูแล้วสวยงามสง่างามตา เป็นลักษณะของศาสนสถานที่คล้ายๆกับเขาพนมรุ้งนะครับ เพราะว่าเป็นศิลปะขอม ซึ่งก็เป็นชนชาติดั้งเดิมนะ เป็นชนชาติดั้งเดิมมาแต่โบราณกาล ได้มาสร้างมาทำมาไว้ อลังการงานสถาปัตย์ของคนโบราณนะครับ สืบทอดมาถึงลูกหลาน อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกัน